และแล้ว ในที่สุดครับ ผมก็ หาเจอกับโมเดลชิน GODZILLA ที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกตอนนี้ <laughs> เจ้าโมเดลอันนี้นะครับผมมันชื่อว่าฮิเดกิอันโนชิน GODZILLA 2016 Prototype Replica Red Model Kit ครับผมฮะซึ่งอันนี้นะครับจัดว่าเป็นหนึ่งในโมเดลชิน GODZILLA ที่สมบูรณ์ที่สุดในตอนนี้ของโลกเลยนะครับผมมันจะเห็นได้จากภาพนะครับไม่เลยนะสวยมากและที่สำคัญตัวใหญ่มากครับผมฮะความยาวประมาณ1เมตรนะครับผมสูงเกือบเมตรเช่นกันครับตัวแบบโอ้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเอาเงินกูไป ที่สำคัญครับผมสั่งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมฮะแล้วตอนนี้นะครับของก็มาถึงที่ไทยแล้วครับผมแต่ว่าที่เห็นจากภาพนะครับก็คือว่ามันจะเป็นตัวสีแดงนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นตัว prototype และเป็น soft resin นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยให้เอาไปทำสีให้มันเหมือนกับในหนังให้ได้มากที่สุดอยู่ครับผมฮะคาดว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็น่าจะได้นะครับผมและที่สตูผมจะมีโมเดลชิน GODZILLA ที่โคตรสวยตั้งอยู่ที่นี่ <laughs> เจอกัน
ครับผม
รู้ครับตัว GODZILLA ที่ผมให้ไปทำสีอ่ะมันทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยวผมฝากไปรับด้วยนะครับผม
ครับ ได้ครับได้ครับ
ฝากดูแลอย่างดีนะเอาดูแลเยี่ยงเทพไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันแตกมันหักเดี๋ยวสีมันไม่ดี
ได้ มาดูแลเยี่ยงเทพเลยนะครับได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับได้จัดให้
ยิงเทพนะพี่
ไปเดี๋ยวพี่มา
และในที่สุด ก็ทำสีเสร็จแล้วครับผมกับชิน GODZILLA ตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุด อุ้ยแรงไปแรงไปโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าครับว่าทำสีมาแล้วเป็นยังไงเอ่ย โอ้ ไม่รู้ว่าต้องเอามาประกอบใหม่หรือเปล่านะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันยาวตั้งเมตรนึงนะแต่อันนี้มันไม่มีทางถึงเมตรนะสงสัยอาจจะต้องเอามาประกอบกันนิดหน่อยครับไม่เป็นไรก็แกะก่อนนะเดี๋ยวเรามาประกอบไปพร้อมๆกันครับผมมันๆนะและนี่คือ ชิน GODZILLA นะ ไอ้กล่องเหลือแค่นี้วะ เฮ้ยมันกล่องมันเหลือแค่นี้ ฮะ บ้าไปแล้ว ใครเล่นตลกวะบ้าเป็นไปไม่ได้โอ้ยตอนผมสั่งเด็กว่าเป็นตัวสีแดงก่อนไปทำสีอะผมจับของกับมือแล้วมันขนาดนี้เลยบ้าใครมาเล่นตลกมันเหลือตัวแค่นี้มีคนกวนตีนกูแล้วไม่ผมไม่ถ่ายมาแล้วเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยคุณ ก็ซิล่าผมอยู่ไหน คุณโอ๊ต คุณโอ๊ต หายไปไหนหมดวะเฮ้ย อยู่ไหนกันหมดวะเฮ้ย ทำอะไรวะ มึงทำอะไรเนี่ย
ก็ พี่ปลื้มให้ผมไปดูแลเทพไหม
บ้าไปแล้วหมายถึงดูแลดีๆไม่ได้ให้เอามาไหว้เอามาไหว้มาจุดยุจุดเจียนทำไมเนี่ย
ผมให้ข้าวให้น้ำด้วยนะดูแลอย่างดีเลย
กูจับปะ ไรสาระเลยมันนี่ออนเอาลงมา
เฮ้ยคุณปลื้มไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อย่า
ไม่เอา
ทำไม
ไม่ได้เดี๋ยวเทพท่านกิ้วเทพก๊อต
มึงบ้าไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไง
เฮ้ยอะไร
บอกไม่ได้
ทำไมจำไม่ได้วันนี้มันของกู
เอา ไม่เอา
มึงไปแล้วอย่ามาอะไรบ้าไปแล้ว เอา